โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com เช่นเคย สำหรับคลิปนี้มาอยู่ในเกม PES 2021 Mobile นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับผมส่งรหัสมาให้ผมเล่นให้นะครับ เพราะว่าน้องเขาอยาก มันจะมีระดับแรงค์นะครับผมซึ่งตอนนี้น้องเขาอยู่ที่ แรงค์900นะครับ อยากให้ผมไต่ขึ้นไปถึง 1,000 นะครับผมนะ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอดูโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมีแต่โค้ดแมนยูนะตรงนี้ก็นี่ครับนักเตะของน้องเขาก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขอจับนักเตะสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเค ตัวนักเตะก็ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมนอกจากการ์ดม่วงตอนนี้ก็ น่าจะเอาไปขาย <laughs> เอาไปขายหมดแล้วนะเงินน้องเขาก็ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับผมเหลือศูนย์ หมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหก็ โอเคเดี๋ยว จับนักเตะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปลุยแรงกันนะครับผมโอเค มาฮะเดี๋ยว เข้าไปที่โหมดยูโรนะครับผมยูโรก็นัดชิงนะครับผมเจอ ทางอิตาลีนะครับผมเจอกับอังกฤษนะเดี๋ยวผมจะเล่นอิตาลีแล้วกันนะครับผมว่าอิตาลีน่าจะได้แชมป์นะครับผมยูโร ใน ครั้งนี้นะครับผม โอ้โหแรง น้องเขานะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าแรงน้องเขา เหลือกี่ ได้เท่าไหร่นะแรงนะ โอเคเดี๋ยวเลือกอิตาลีไปนะครับผม มา โอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มทีมเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ มาฮะ โอเคมาดูว่าเราเจอทีมเต็งหรือเปล่านะครับคลิปนี้ มาเล่นให้น้องเขาอยากจะชนะนะครับผมไม่อยากแพ้นะเพราะว่าน้องเขาแบบไว้ใจให้ผมเล่นนะโอ้โหก็เหลือแค่7แต้มนะครับผม7แต้มก็ชนะน่าจะได้10แต้มแหละนะท่านผู้ชม ก็นะน่าจะถึง1,000นะครับผมตอนนี้แรงน้องเขาก็อยู่ที่993นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยว มาดูทีมกันนะครับว่าเราจะเจอกับทีมอะไรนะครับผมในคลิปนี้ โอเคโอ้โหจับคู่นานซะเหลือเกิน ตอนนี้ฮะเอาเฮ้ยเจอแล้วครับผม มา จะเอ๋เจอกับทีมอะไรเอ่ย ตืดตืดตืดมาฮะมาฮะ สเปนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูนักเตะของเขานะว่ามีตัวโหดหรือเปล่านะท่านผู้ชม โอเคมาแบบเขาเรียกว่าสองโอ้ สบายนะครับผมสบาย สบายหรือเปล่าก็ต้องมาดูนะครับผมเพราะว่าอยู่ที่การเล่นแล้วก็อินเทอร์เน็ตในตัวเกมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเวลาเล่นก็ชาร์จแบตอยู่นะเครื่องก็จะร้อนนะครับผม โอเค ตัวนี้แบ็คแฮม แบ็คแฮมเป็นกลางรับนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดคลิปให้มันสั้นๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อนะครับผมโอเคเดี๋ยว มาดูในตัวเกมกันนะครับว่าผมจะชนะได้หรือเปล่าแบบนี้โอเคเริ่มเกมครับ ครับผมมา ตานี้ต้องแบบชนะนะครับผมเพื่ออุตส่าห์น้องเขามั่นใจให้ผมเล่นให้นะครับผม ก็จะทำเต็มที่แล้วกันนะครับเปิดมาจังหวะนี้ <laughs> ไม่ถึงเนี่ย
โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่กำลังมองหารายได้เสริมนะครับผมก็มีแอปดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือแอป Tiktok นะครับผม มีใครรู้บ้างไหมนะครับว่าแอป Tiktok นะครับผมสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะครับผมนะนี่แอป Tiktok ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ของช่องนะครับผมแค่อยาก แชร์นะครับผมความรู้นะครับผมที่ผมรู้มานะครับหรือว่าใครรับรู้แล้วนะครับผมก็สามารถเริ่มทำได้เลยนะครับหรือว่าใครยังไม่รู้นะครับก็สามารถเริ่มทำไปพร้อมกับผมได้เลยนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่มีแอป Tiktok นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ของผมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับโอเคแอป Tiktok นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะแอป Tiktok ก็เป็นแอปที่เรา มาชมวิดีโอนะครับผมในระยะสั้นนะครับแล้วก็มีแบบเนื้อหาตลกแล้วก็มีสาวๆอะไรให้เราดูมากมายนะครับผมนะตัวนี้ก็เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะ เราจะสร้างรายได้กับแอปนี้ได้ยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเมื่อเราลงทะเบียนแอป Tiktok เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาจะให้ล็อกอินเฟซล็อกอินไลน์หรือว่าเบอร์โทรนะครับก็ให้เราลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นนะครับผมสังเกตนะครับผมถ้าใครขึ้นนะมันจะมีเหรียญอยู่ข้างๆอย่างนี้นะครับผม อยู่ข้างๆอย่างนี้นะครับผม เราสามารถกดเข้าไปดูนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะมี quest ให้เราทำนะครับเพื่อเก็บสะสมเหรียญนะครับหรือว่าแต้มนะครับตรงนี้นะครับซึ่งง่ายมากนะครับทุกคนนี่ฮะมันจะมี quest บอกนะครับผมตรงนี้นะครับผมให้เราดูนะครับผมวิดีโอนะครับผมให้เราดูวิดีโอนะแค่10นาทีนะครับเราก็จะได้800เหรียญนะครับผมจากนั้นนะผมถัดไปนะครับเมื่อเราดูครบนะครับ30นาทีนะครับผมเราก็จะได้เพิ่มนะครับ 2,900 เหรียญนะครับผมตรงนี้นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมแค่เข้ามาดูวิดีโอนะครับผมก็จะได้เหรียญไปสะสมนะครับผมตรงนี้นะโอเคแล้วดีกว่านั้นนะครับผมดีกว่านั้นก็คือตรงนี้นะครับสังเกตตรงที่คำว่าเชิญนะครับผม เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่คำว่าเชิญนะครับผม ตรงนี้นะ โอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมอ่านก่อนเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ รับสูงสุด 80 บาทสำหรับเพื่อนแต่ละคนนะครับที่คุณเชิญ หมายความว่าอะไรนะครับผมเมื่อเราเชิญเพื่อน1คนนะครับเราจะได้รับ 80 บาทนะครับผมแต่ 80 บาทนะครับมันจะมีเงื่อนไขให้คุณทำด้วยนะครับผมก็คือเราเลื่อนมาตรงนี้นะครับผม หนึ่งนะครับผมให้เรานะครับผมแชร์ลิงก์ของ TikTok นะครับผมให้เพื่อนเรามาดาวน์โหลดนะครับผมให้เพื่อนเรามาดาวน์โหลดนะครับผมจากนั้นนะครับผมเมื่อคุณนะครับผมเมื่อเพื่อนคุณนะครับดาวน์โหลดแอปมาแล้วลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นนะครับผม เราจะต้องให้เพื่อนนะครับผมใส่รหัสนะครับผมใส่รหัสนะครับใส่รหัสคำเชิญดูตรงไหนครับผมดูตรงนี้นะครับผมนี่ครับผมมันจะมีรหัสคำเชิญตรงนี้นะครับผมเมื่อเพื่อนเราใส่นะครับผมเดี๋ยวมาดูรางวัลนะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีบอกนะครับผมโอเค นี่ครับเมื่อเพื่อนเราใส่รหัสนะครับผม เพื่อนเรานะครับผมจะได้10 บาทและเราก็จะได้10 บาทเหมือนกันนะครับผมก็คือแฟร์ๆนะครับทั้งคนเชิญและก็คนสมัครนะครับเมื่อคนสมัครใส่นะครับผมรหัสนะครับผมเมื่อเพื่อนเราใส่รหัสนี่ครับ เมื่อเพื่อนเราใส่รหัสนะครับเพื่อนเราก็จะได้รับ10 บาทนะครับผมและเราก็จะได้รับ10 บาทเหมือนกับเพื่อนนะครับผม แล้วก็จากนั้นนะครับเมื่อเพื่อนนะครับผมเข้ามาดูวิดีโอนะครับใน TikTok 3 วันขึ้นไปนะครับผม3 วันขึ้นไปเราก็จะได้18 บาทนะครับผมตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมเมื่อเพื่อนเราดูครบ7 วันนะครับผม7 วันเราก็จะได้เพิ่ม22 บาทนะครับผม แล้วก็ผ่านไป14 วันนะครับผมผ่านไป14 วันเราก็จะได้เพิ่ม30 บาทนะครับผมนี่คือ80 บาทที่เราจะได้จากเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมนะเมื่อเพื่อนเราทำภารกิจตรงนี้ครบนะครับผมนะให้เพื่อนดูวิดีโอให้ถึง14 วันเนี่ยเราก็จะได้80 บาทแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมให้เพื่อนใส่รหัสด้วยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผม และก็นะครับผมใครที่สมัครครั้งแรกนะครับมันจะมีช่องให้ใส่รหัสนะครับก็ฝากใส่ให้ผมด้วยแล้วกันนะผม G619336591 นะครับผมตรงนี้นะครับผมใส่ให้ผมด้วยนะครับคุณก็จะได้รับ10 บาทนะครับแล้วก็ผมก็จะได้รับ10 บาทเหมือนกันนะครับเพื่อนๆโอเคก็นี่คือวิธีการสร้างรายได้จากแอป TikTok นะครับผมโอเคแล้วก็มีคนสงสัยนะครับถ้าพี่ครับ เดี๋ยวผมกลับไปนะครับพี่ครับถ้ามันไม่ขึ้นเหรียญตรงนี้นะครับเราจะเข้าได้ทางไหนได้บ้างนะครับผมให้เราเข้ามาที่ฉันนะครับผมตรงนี้นะครับผม ฉันตรงนี้นะครับผม โอเคเข้ามาที่ฉันนะครับแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนนะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีเหรียญนะครับผมรูปเหรียญตรงนี้นะให้เราเข้าไปนะครับ โอเคมันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะนี่ครับผมก็จะมีอยู่1,300 แต้มนะครับผมโอเคเมื่อผมสะสมเหรียญครบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคตรงนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่มี TikTok นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ของผมนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่รหัสแนะนำของผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะเพื่อเป็นเขาเรียกว่า support ผมแล้วกันนะเพื่อนๆก็อย่าลืมใส่แล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับก็ฝากไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค
แม่ผมว่าเขาทำไม่ธรรมดานะครับคนผู้เล่นคนนี้นะ โอเคมาต่อบอลอยู่ที่กองหน้าตัวนี้ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านผิดแล้วเนมาเปิดมาจังหวะนี้ ให้ใครไม่รู้แล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามา ติดเซคิโอรามอสครับจังหวะนี้แล้วคืนผู้รักษาประตู มา แล้วก็ ขึ้นมาครับฝั่งเขาดูเขาแบบใช้ท่าเก่งมากนะท่านผู้ชม ตรงนี้อ้าวเควินเดอะบอยดักบอลได้จังหวะนี้แบ็คแฮมเปิดยาวขึ้นมาแล้ว จับไม่โอ้โหจับบอลได้แล้วยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห แม่จับบอลจังหวะแรกสวยมากนี่ครับผมแตะหลบผู้รักษาประตูแล้วก็ เกิดช่องว่างนะครับผมในการยิงลูกนี้นำไปแล้ว1-0ครับโอ้โห มาเลยครับลูกแรกของเรา นะ โอเคผ่านไปครับมาฮะโอ้โห นำเร็วนำเร็ว20 นาทีผ่านเองนะครับผมนะคริสเตียโนโรนัลโดเมสซี่ครับ แต่เขาแบบเล่นเก่งมากนะผมก็แบบพยายามไม่ประมาทนะท่านผู้ชม โอเคซิโก้ ดักบอลได้เดบอยได้อีกแล้ว เนมาแทงมาจังหวะนี้แล้วกองหน้ายังไง จะปั่นแล้วลูกนี้ติดเซฟของผู้รักษาประตูครับยังไม่ได้ครับโอ้โห ทีนี้แกเรตเบลมองข้างในแล้วเปิดโอ้โหยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ มีโอกาส2ครั้งนะครับผมโอ้โหแบบ จ่อๆนะเมื่อกี้ยิงไม่เข้า ก็จะปั่นเน้นๆนะครับผมโอ้โห จังหวะนี้แบ็คแฮมยังไง จะเปิดเข้าไปข้างในได้ลุ้นนะครับผม เปิดมาจังหวะนี้ คือหลังมา จังหวะนี้แทงมาโอ้โหติด แล้วเขาจะได้สวนนะครับ สวนจังหวะนี้ ยังติดกองหลังครับผม โอ้โหจังหวะนี้เกือบได้หลุดนะครับ เอาเลยครับผมตอนนี้ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เราต้องไม่ประมาทนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมหมดเวลาการแข่งขันคือเวลาหลังนะครับผมก็ ทางอิตาลีนะครับผมเอาชนะไปได้1-0นะครับผมโอ้โห สุดมันกันเลยทีเดียวนะครับดูครึ่งหลังนะครับ เขาแบบ ครองบอลได้เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผม 5% นะครับผมนะ โอกาสยิงเขา4ครั้งนะครับตรงกรอบ2ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่เรายิงไป3นะครับตรงกรอบ3นะครับผมแล้วก็เป็นประตู1นะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคก็ น่าจะขึ้นพันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแคปมาให้ดูนะครับว่าขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคก็ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ